สำหรับอาหารเช้าง่ายๆที่เหมาะกับวันทำงานที่เร่งรีบ ตัวเลือกหนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้นปาท่องโก๋ แต่เอ๊ะจะพามาชมปาท่องโก๋ธรรมดามันก็จะง่ายเกินไป วันนี้เพจที่นี่จันทบุรี ขอพามาพบกับปาท่องโก๋เมืองจันท์ปาท่องโก๋ที่ทานคู่กับน้ำจิ้ม วันนี้ครับเราจะลงพื้นที่ไปลองถามคนจันท์ดูว่าจริงหรือไม่ที่ปาท่องโก๋ต้องทานคู่กับน้ำจิ้ม
มีมันต้องมีมันขาดไม่ได้
ทำไมอ่ะแล้วปกติทานปาท่องโก๋ร้านไหนประจำ
ในตลาดแม่จะซื้อมาให้ตลอดทุกเช้า
ก็ทานค่ะ แต่ไม่บ่อย ปกติเวลาไปซื้อก็เห็นมีน้ำจิ้มนะคะพี่ แต่ไม่ค่อยได้ทานคู่กับน้ำจิ้มอะค่ะ ทานกับกาแฟ <chuckles>
ก็สูตรจันทบุรีต้องมีนะฮะที่อื่นมันส่วนมากมันจะเป็นสูตรมันพวกจิ้มเนยจิ้มนม
อ๋อ
มันไม่เหมือนพื้นเพของจันทบุรี
มันเป็นสูตรของที่จันทร์อยู่แล้วครับที่อื่นที่ผมเคยกินไม่มี
อุ๊ยต้องมีสิคะเกิดมา กินมาก็มีน้ำจิ้มตลอด ถ้าไม่มีน้ำจิ้มคงกินไม่ได้ละพี่อะ
แล้ว
เอ่ออันนี้ชื่อร้านปาท่องโก๋สะพานขาวค่ะจันทบุรีโดยส่วนตัวที่เปิดกันมานี่ประมาณแปดเก้าปีได้ค่ะ
ฮะ ฮะ
ส่วนมากที่ลูกค้ามาเขาก็จะ สงสัยในความน้ำจิ้มคือจะมีเฉพาะที่จันทบุรีอะค่ะ
ใช่ผมสงสัยว่าทำไมปาท่องโก๋เมืองจันท์ต้องมีน้ำจิ้มมันมีมานานแล้วพี่
ใช่ มีมานานแล้วค่ะก็คือก่อนหน้าเนี้ยเอ่อเป็นแม่กับพ่อแล้วก็ลุงป้าขายจะอยู่ฝั่งตรงนู้นประมาณสามสิบปีได้
อ๋อครับ
ก็คือมีตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
ครับผม
แล้วเรามาสืบทอดต่อก็คือ ต้องมีต่ออะค่ะเพราะว่าคนจันทร์นี่ขาดไม่ได้น้ำจิ้มใช่ค่ะ
ครับ พี่พอจะอธิบายรสชาติของน้ำจิ้มได้ไหมพี่มันรสชาติยังไง
รสชาติของน้ำจิ้มก็จะเป็นเหมือนน้ำตาลเคี่ยวค่ะก็คือจะออกรสชาติหวานเปรี้ยว เอ่อเค็มแล้วก็เราจะตำพริกกระเทียมใส่ลงไป
สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยลองทานปาท่องโก๋ที่มีน้ำจิ้ม อย่าลืมลองหาทานกันนะครับ